สวัสดีครับนี่ลุงดำนะครับเก็บต้นองุ่นป่ามาแล้วนะ พอมาแล้วทีนี้ ลูกลอยลูกนกกินเนี่ยอย่างพวงนี้ลอยลูกนกกินเก็บหมดละ นะครับนี่ลูกนกกินนี่พวงละนี่ นะครับ กินหล่นไม่ว่ากระรอกกระแตก็กินนกเอี้ยงนกปลอดก็กินนะครับ ที่ลุงดำเห็นคือกระรอกมาตัวหนึ่งก็วิ่งมา และอย่างหนึ่งก็คือนกปลอดมาเกาะแล้วก็จิกกิน แล้วก็นกเอี้ยงดำไม่ใช่เอี้ยงโคงนะเอี้ยงดำก็มาตัวหนึ่งมาจิกกิน นะครับ นี่รอยกินนะครับแต่ลุงดำก็ลองกินแล้วก็กินได้แต่ฝาดหน่อยหนึ่งนะคะ ฝาดลิ้นหน่อยหนึ่งแต่ก็ไม่รู้ว่าถ้าเราเอานำมาวิจัยสายพันธุ์นี้ก็คือเราสายพันธุ์นี้มันลูกดก ลูกดกแล้วทีนี้เราเอาสายพันธุ์ที่ เรากินทั่วๆไปมันทั่วๆไปไม่ว่าจะ ลูกไอ้สี เขียวสีแดงสีอะไร แล้วเอาพันธุ์นี้เข้าไปพันธุ์นี้ไม่ต้องฉีดยาเลยแต่ดกมาก เขาเรียกว่า ตัดแต่ง อะไร DN ใช่ไหม เขาเรียกว่าตัดแต่งพันธุกรรมเอาพันธุกรรมก็ไม่ต้องย่อมาก ไอ้ DN นี่เราก็ไม่รู้ว่ามันเป็น ตัดแต่งเหมือนไอ้พวกมะละกอเอยดาวเรืองเอยนี่นะ พอไปปลูกไม่ได้เราตัดแต่งที่ ไอ้ตัว องุ่นป่านี่นะหรือเขาเรียกลูก เขาเรียกว่าผลไม้อะไรหรือเรียกว่าชื่ออะไรลุงดำก็เห็นชาวบ้านเรียกองุ่นป่าลุงดำก็เลยเรียกตามเขา นะ ผิดถูกยังไงก็ลุงดำก็ไม่รู้ละชาวบ้านเขาเรียกองุ่นป่าผมก็เรียกอย่างนั้นเนี่ย มันเป็นพันธุ์หรือต้นไม้อะไรแต่ใบคล้ายกับองุ่นป่ามากที่สุดเลย องุ่นป่าเนี่ยคล้ายกับองุ่นบ้านมากที่สุดนะ เนี่ยว่าจะเป็นยอดนะว่าจะเป็นเครือนะ แต่องุ่นที่ลุงดำถือนี่ดกมาก แล้วเขาก็ไม่ได้ฉีดยาขึ้นในป่าดกขนาดนี้เอาความดกแล้วก็เอาลูกไอ้ที่เรามาสายพันธุ์มาผสมกันแล้ว ได้พันธุ์ที่ดีมาเห็นไหม นี่ขนาดลูกเล็กๆที่เราเห็นอยู่นี่โอ้โหลองชั่งดูลองชั่งไอ้ดูอะชั่งกิโลกิโลนี่ตั้งศูนย์แล้วนะเอาอย่าวางเลยวางเลยเอาวางเลยนะครับผมอ่ะลองวาง เอา1 กิโลเท่าไรแล้วนี่1 กิโลครึ่งเลยพวงเดียวเอา แม่เจ้าคุณเอ้ยมันหนักดีเหมือนกันนะ นี่เห็นไหมล่ะ เอา2 พวงเข้าไปดิ2 พวงนี่พวงนี้สุกแล้วนี่ เอาพวงนี้เข้าไปหน่อยเอาลองเอานี่ลงก่อนเนี่ย แล้วพวงนี้จะเอาอะไรเอาพวงนี้ไปก่อน เอาพวงนี้ขึ้นนะนี่ ลองดูพวงนี้สุกมากๆโอ้หนักเหมือนกัน หนักลองดึง กี่โลนะ พวงสุกแล้วนี่ โอ้โหดู นี่สุกนะทำพันธุ์ได้ทั้งหมดเลยนะ ไอ้นี่1 กิโล 2 ขีด 1 ขีดกว่า 1 กิโลเกือบจะ2 ขีดถ้าดูตรงๆก็2 ขีด 1 กิโล 2 ขีดนะ ดูหนักไม่หนักดู นะและทีนี้ อย่างพวงนี้จะดูพวงใหม่นะ พวงใหม่ดูอีกทีดวงที่เก็บมาพวงใหญ่ๆอ่ะวางไว้ก่อนนะ แล้วมาดูพวงนี้ พวงนี้นะพวงนี้นี่ พวงนี้ข้างๆพวงนี้ อันนี้ได้ประมาณ ลุงดำกะแล้วประมาณสัก โลพอดีหรือโลหน่อยๆนะ ลองดูนะใช่ไหม โอ้โห เอ้าโลโห เกือบนี่ดู โลพอดีหรือโลนิดหน่อยเห็นไหม โอ้โห ไก่จะขายหมูได้พอดี ไอ้คนเก่งกิโลที่สุดผมเห็นพวกขายหมูนะ ไม่เคยตัดกงเลยตัดมีแต่ขาดนิดขาดหน่อย พอนั้นมาก็แกล้งแถมให้เราที่จริงก็ของเรานั่นแหละ ไอ้นี่สีมือจัดไอ้พวกขายหมูขายเนื้อนี่ มือมีดแม่นเป๊ะไม่เคยเกินมาทางเราที่จะขาดอย่างเดียว แล้วก็แกล้งแถมให้เราเลย นี่ลุงดำเริ่มจะไปขายหมูได้แล้วนะนี่ แต่พันธุ์ที่ได้มาองุ่นป่าเนี่ยลุงดำลองจะเพาะดูแล้วปลูกดู ถ้ามันกินไม่ได้หรือนกกินไม่ได้ลุงดำก็ทำเป็นไม้ประดับ ปลูกข้างสวยๆแล้วก็ทำว่าจุดเช็คอิน ใครอยากได้พันธุ์องุ่นแบบนี้ เอางี้ลุงดำให้ฟรีดีกว่ามาหาลุงดำนี่ ให้ฟรีไปเลย ไปทำข้างใหญ่ๆแบบข้างทัวข้างมะข้างทัวข้างมะละอะไรทำข้างสูงๆกว่า ก็เรียกเลยหัวไปหน่อยนะ พอเลยหัวไปหน่อยทำเลยทำแล้วอันนี้ไปปลูกแล้วมันจะห้อยโยงยางแบบนี้สวยห้อยไปเนี่ยนะครับถึงกินไม่ค่อยได้แต่เราก็สวยได้นะครับนี่เขาเรียกว่า มันเป็นอะไรองุ่นป่ามันเป็นอะไรที่คนมองดูคนอยากไปถ่ายรูปเห็นไหม และเราอีกอย่างหนึ่งเราไม่ต้องไปซื้อหายามาพ่นหรือยามาฉีดมัน กันมดกันแมลง ไม่ต้องฉีดยา ไม่ต้องบังคับให้ออกลูกถ้าองุ่นก่อนเนี่ย องุ่นที่เขียวที่เรากินนะสิ่งแดง เดี๋ยวเร่งฉีดยาแล้วก็เร่งยอดแล้วก็เร่งติดผล บำรุงผลบำรุงดอกโอ้โหมีแต่ยาทั้งนั้นนี่ปลูกองุ่นของลุงดำนี่นะเอานี่ปลูกไปขอฟรีนี่ เอาไปเลย เอาไปปลูกแล้วก็ทำร้านโชว์ไปแล้วว่าจุดเช็คอินใช่ไหม ไอ้จุดเซลฟี่แหละลุงดำก็ไม่ค่อยเข้าใจเซลฟี่นี่ จุดถ่ายรูปเซลฟี่นะ เอาไปทำพวงห้อยไปตรงเตงตรงเตงอย่างนี้แหละ พอเอาไปเสร็จแล้วนี่คือสวยงามไหมล่ะนี่ถ้ามีสัก100 พวงแล้วคนก็ถ่ายดูเยอะแยะนี่ลุงดำก็อยู่ที่โคราช มาที่บ้าน มาเห็นต้นไม้นี่ตอนแรกจะไปหาพึ่ง ไปดูต้นไม้มองไปเอาเจอไอ้ต้นนี้ แล้วก็ถามคนที่ตัดหญ้าเขาว่า นี่มันอะไรบางคนก็บอกคงควายทั้งมุงก็บอกโอ้มันไม่แน่ชัด แต่คนพูด 3-4 คนว่าองุ่นป่าองุ่นป่า เขาว่าองุ่นป่าลุงดำก็เลยว่าองุ่นป่า แต่วิชาการเกษตรยังไงก็ลุงดำก็ไม่รู้นะ ไปถามเขาเถอะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน นะครับนี่ก็มา เขาเรียกมาถ่ายให้ดูมาทำให้ดูเฉยๆ นะครับว่าอันนี้มันสามารถปลูกโชว์ได้นะ ถ้ากินไม่อร่อยก็ปลูกโชว์ได้ถ้าใครเอาไปทำสายพันธุ์แบบว่า ไปพัฒนา เขาเรียกแต่งพันธุกรรมจีอะไรนะเขาเรียกว่าแต่งพันธุกรรมนะ แต่งพันธุกรรมก็เอาสายพันธุ์ที่ส่วนดีของนี้คือทนต่อโรค ดกอย่างเงี้ยดกทนต่อโรคพันธุ์เนี้ยแล้วก็มาผสมกันแล้วก็เอาส่วนดีๆมา นักวิชาการเขาเก่งอยู่แล้วลุงดำก็รู้แค่นี้เลยนะ นี่ต้นใหญ่ก็ลองชั่งสัก2 พวงดูเด้อเอานี่ลองดูไป ว้าย2 กิโลนู่นเนาะยังไม่ได้วางจะ2 กิโลครึ่งเลยเนี่ย โอ้หนักหลายแล้วนะ โอ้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 ทำไมเอามา นี่ โอ้โหหนักหลาย แค่นี้นะครับจากลุงดำครับเอาองุ่นป่ามาชั่งกิโลให้ดู แล้วก็ทำพันธุ์ใครอยากได้พันธุ์ฟรีก็ทักมาเด้อ สวัสดีครับ